สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ กิ๊ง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 วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่อยากเอารถมาโชว์เล่นนะครับ ดีก็เราก็จะมีแม็คโครนะครับ ที่เป็นสีส้มนะครับ ที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เจ้า โอ้รถบรรทุกนี่ดูนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย วันนี้เรามารีวิวเฉยๆนะครับ การเล่นมันจะเป็นยังไง ปง โอ้ ปืดประมาณนี้นะครับเบิ่มเบิ่มเบิ่มมีลานนะครับ นี่ โอ้อันนี้ก็แม็คโครสีส้มอีกครับ โอ้สีส้มสดใสเลยนะครับส้ม orange นะครับส้ม orange นะครับ ปูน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 บอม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 ปูนปอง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 นะครับ โยโฮ นี่ ไฮไลท์คันนี้นะครับ คันนี้คือรถยกนะครับ สามารถปรับได้ปืดปืด นี่นะฮะปืน โอ้เดี๋ยวยกให้ดูครับ โอ้ลงต่ำมาก ลงต่ำมาก ลงต่ำมากเออ เอออาดอีดออด ปล่อยแล้วปืด ปืด นี่จะเป็นรุ่น DLX นะครับ DLX นะครับ บืนแล้วก็จะหมุนมาเลยครับฟาง แต่แต่ ก็จะเป็นแม็คโครสีฟ้านะครับ สีสวยสดใส นะครับ คนขับสีเขียวนะครับป๋อ ปากพุกจอกจึกจักจึกจัก โอ้ นะครับ นี่ก็แม็คโครสีส้มคันเล็กนี่เตาแก๊สนะครับ เป็นรุ่นเตาแก๊สนะครับ รุ่นนี้ ปืดปืดกลมๆนะครับ เสียงลมแรงตกใจมาเลยครับว่าคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับบ๊ายบายจุ๊บๆ